สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้กามาพบพ้อกับช่องอีแนนแฟมิลี่คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินหอยครางค่ะ หอยครางเฮ็ดใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง หอยคราง มันกะคล้ายๆหอยแครงล่ะค่ะพี่น้อง คือกันค่ะ เนื้อจะคล้ายๆกันแต่ว่าเลือดมันจะบ่ค่อยหลายคือหอยแครงเนาะค่ะ กะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้ สดๆค่ะพี่น้อง กะห่างหายไปเป็นอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะกะบ่ค่อยมีเวลาค่ะ กะหัวแต่ได้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะแล้วกะมาพร้อมกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะ น้ำจิ้มข้นๆพี่น้อง พู้นนะ เห็นบ่คะ ผักข้างเคียงก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องวางไว้หม้องนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ ผักข้างเคียงก็สิมี ผักกาดเนาะค่ะ ผักกาดผักบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องแล้วก็แตง น้อยคือเก่าล่ะค่ะแล้วก็ไอ้ หอมเปรย์บ่ หอมเปรย์แล้วก็ชีลาว เนาะค่ะแล้วก็พริก หยวกพริกหวานนั่นล่ะพี่น้องเนาะ มาค่ะมาแซ่บๆนำกันพี่น้องกะก่อนสิไปรับชมคลิปเนาะค่ะกะฝากพี่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะฝาก กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อบรรยากาศก็อยู่หม้องเก่าล่ะค่ะหลังบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กะสิมีแมงวีแมงวันจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่ามันก็มาของสีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ กะมาค่ะมากินนำกันค่ะใส่ซ้อน <laughs> กะสิ ราดเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวราด คุณนะแมงวีแมงวันก็หลายหลาย เหยาะใส่เพิ่นจักหน่อยเนาะ น้ำจิ้มกะ สูตรเด็ดเนาะค่ะพี่น้อง ซีฟู้ดเนาะค่ะ เข้มข้นขนาด มาค่ะพี่น้อง ตัวแรก แซ่บค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ลมน้ำจิ้ม แซ่บค่ะ เข้าท่าค่ะพี่น้อง แซ่บขนาดค่ะ ก็อาจสิตัวน้อยจักหน่อยเด้อค่ะ สุดเท่านั้นค่ะ แซ่บ รสชาติก็บ่ได้แตกต่างกันหลายหรอกค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ แซ่บ อาจจะบ่โตใหญ่ปานใดค่ะ พอดีคำค่ะพี่น้อง เนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บค่ะ เขาเอิ้นหอยครางขาว แซ่บเด้อพี่น้อง รสชาติเดียวกันค่ะกับหอยแครง แมงวันกันเลย เนื้อเต็มค่ะ สดๆ แมงวันกันเลย แค่ใส่ซ้อนพี่น้อง โมมจักสามโตค้ำมันก็ดู คือสิเต็มปากพอรู้ดี เห็นบ่ค่ะ โตบ่ใหญ่แต่ว่ากะพอดีค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะใส่มือ เห็นบ่ค่ะ น้ำจิ้มกับรสเด็ดๆ สุดยอดค่ะพี่น้อง ฟังได้เสียงยำเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ น้ำจิ้ม เข้มข้นค่ะพี่น้อง พี่ อยู่พี่บ่ล่ะ ตัวใหญ่ๆ สุดเท่านั้นค่ะพี่น้องเอ้ย คำเนี่ย ล้ม ตัวนี้หน่อยได้ก็ถือใจค่ะแซ่บ สดๆค่ะพี่น้อง แซ่บขนาด มีแห้งในกินของสิเนาะค่ะ คิดเอา ขนาดแมงวันยังอยากนะมาค่ะ มีแห้งพี่น้องทั้งหิวเข่า เมืองไกลๆค่ะ บางคนเขาเจ้าก็สิว่ามันคาวเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่คาวเด้อค่ะ บ่คาวเลย รสชาติเดียวกันเป๊ะกับหอยแครงเลยค่ะ หอยแครงเลือด มันก็สิมีหอยแครงเนาะ หอยแครงเลือด หอยแครงที่เขาเจ้าเลี้ยงเนาะค่ะ อันนั้นคือหอยแครงเลือด แล้วก็จะมีหอยแครงคุย หอยแครงคุยจะโตหน่อยกว่านี้เนาะค่ะ จะหอยแครงคุยก็คล้ายๆกันเลยค่ะ รสชาติคล้ายๆกัน แล้วก็หมู่นี้ก็จะเป็นหอยคราง มันก็เป็นหอยทะเลคือกันล่ะค่ะพี่น้อง รสชาติเดียวกันค่ะ แค่มันบ่มีเลือดคือจั่งหอยแครงบ่อ หอยแครงเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ให้เห็นชัดๆค่ะ พี่น้อง คำสุดท้ายค่ะ หมูมันหลุด สามตัว เห็นบ่ เบิ่งถ้วยน้ำจิ้มข่อย <laughs> กะเอาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิดแล้วค่ะ อิ่ม <laughs> แซ่บแฮงค่ะ กะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งช่องอีแนนแฟมิลี่เนาะค่ะเนาะ กะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ที่สำคัญคือกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้อีแนนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กะสิพยายามเนาะค่ะ สิพยายามมาดูๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดฝากเป็นกำลังใจให้อีแนน ช่องอีแนนแฟมิลี่แหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้คือสิได้พบพ้อกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ